ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนใน Facebook คนหนึ่งที่ไปกินมา ร้านนี้ชื่อว่า Sushi Hiro เขาบอกว่ามันเป็นซูชิแบบระดับพรีเมียมเลย แล้ววันเนี้ยเขาลดราคา เขาว่ามีโปรโมชั่นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ Jan ถึง ยี่สิบเจ็ด Jan สามวันเองอะวันนี้วันที่เท่าไหร่อะยี่สิบห้าป่ะหรือยี่สิบหกอะวันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าแต่ว่าอีกไม่กี่วันก็จะหมดโปรแล้วอะเราก็เลยต้องมาจัดก็จะได้มาชิมด้วยว่าเออมันอร่อยหรือเปล่า ร้านนี้เขามีอยู่สองสาขาก็คือรามอินทราห้าสิบเจ็ดกับที่ Belle Grand พระรามเก้าตรงข้างๆเซ็นทรัลพระรามเก้าอาหารที่เราสั่งเนี่ยเราก็สั่งเฉพาะเมนูที่อยู่ในโปรโมชั่นเราสั่งอะไรไปเราสั่งแซลมอนโทโรด้งสามร้อยห้าสิบบาทจากห้าร้อยบาทสั่งเอบิเทมปุระสองร้อยแปดสิบแปดบาทจากสามร้อยแปดสิบบาทแซลมอนซาชิมิหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทจากสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็แซลมอนคาพาซิโอหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจากสามร้อยแปดสิบบาทเป็นแซลมอนลมควันพอพูดถึงแล้วก็รู้สึกอยากกินจริงๆอ่ะรู้สึกว่าหิวตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วตั้งแต่เห็นภาพของเพื่อนใน Facebook คนนั้นนะที่เขาโพสต์แล้วเขาก็โพสต์อีกทีตอนเกลี้ยงชามเลยก็เลยอยากจะลองดูวันนี้ก็เลยมาลองที่ก้าวจะชิมต่อไปนี้ก็คือซาชิมิแซลมอนที่เราจัดมาถึงสองที่นี่คือชิ้นเนื้อซาชิมิแซลมอน อืมอร่อยมากเลยมันมันชิ้นมันใหญ่มันหนามันมีความมันแล้วก็หอมดีอ่ะคือวาซาบิมันก็ไม่ได้เผ็ดจ๋าเผ็ดเกินเหตุแบบฉุนกึกอ่ะมันมันมีรสชาติอ่ะมันหอมอ่ะถือว่าเกรดดีไหมก็ถือว่าเกรดดีนะมันเพราะมันรู้สึกมีความรู้สึกมันละลายเหมือนกันนะไม่สามารถจะบรรยายได้อย่างนักชิมมืออาชีพนะแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย แล้วเราก็ชิมอันนี้ดีกว่าถัดมาข้าวหน้าปลาแซลมอนหรือแซลมอนโทโรด้งที่เพื่อนของเราชิมไปจนหมดชามในชามเนี้ยจะมีส่วนที่เป็นท้องแล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อที่ไม่ใช่ส่วนท้องอ่ะฉันก็จะชิมส่วนที่มันดูแปลกแล้วกันนะเนี่ยอันเนี้ยมันดูแปลกดีอ่ะ ส่วนไหนก็ไม่รู้ท้องใช่ไหม งั้นก้าวก็จะชิมหัวใจของฉิมเลยนะคะ อร่อยมากข้าวอร่อยมากๆเลยข้าวอร่อยมากอ่ะแล้วก็แซลมอนก็อร่อยมากอ่ะคือก้าวว่าแซลมอนของที่เนี่ยเขาจะไม่เละนะเขาจะไม่ทานแล้วถึงขนาดละลายมีความแบบว่าได้เคี้ยวอ่ะได้เคี้ยวเยอะกว่าแซลมอนที่เคยทานแล้วมันก็หอมแล้วมันก็นุ่มเต็มคำสำหรับตัวข้าวรู้สึกว่าอร่อยมากจะบรรยายยังไงดีข้าวมันหอมมากทานเข้าไปด้วยกันนะมันลงตัวมากเลยก้าวว่าชามนี้คุ้มมาก คือเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงทานจนเกลี้ยงก้าวว่าครูน่าจะชอบคือใครที่ชอบทานข้าวญี่ปุ่นก้าวว่าอันเนี้ย work มากเลยไม่ได้เวอร์นะพูดจริงเนี่ยใช้ได้เลยประทับใจสองเมนูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดน director แย่งแน่ๆเลยแล้วเอาไปไว้ที่ไหนดี เอาเทใส่ถุง เอ้ยใจเย็นนะทำงานก่อนนะแซลมอนคาพาซิโอบ้างเป็นแซลมอนลมควันเขาอ่ะจะโรยหน้ามาด้วยกระเทียมบางๆหน่อยแล้วก็ทอดเขาให้ทานกับน้ำจิ้มคอนสึ มันอ๋อมันจะออกเปรี้ยวนิดนึง มันก็แปลกๆดีอ่ะอาจจะยังไม่ชินถามว่าประทับใจไหมก็ยังยังเฉยๆอยู่อาจจะต้องทานไปเรื่อยๆก่อนถึงจะรู้ว่ามันจะยังไงคือมันก็เป็นแซลมอนแผ่นบางๆที่เขาทำให้มันกึ่งสุกกึ่งดิบอ่ะกลิ่นที่แรงๆเลยที่เรารู้สึกเลยก็คือไอ้ตัวกระเทียมที่เขาทอดอ่ะก็ว่ามันเป็นรสที่มันเป็นรสจืดๆหน่อยอ่ะแล้วก็มีความมันกลิ่นแซลมอนเหลือน้อยมากถูกปากไหมก็ยังยังไม่ถูกปากต้องทานไปเรื่อยๆก่อนมั้งเดี๋ยวจะลองทานไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาพูดอีกทีดีกว่านะเราก็เริ่มชินกับมันมากขึ้นนะก็รู้สึกว่ามันได้อีกรสชาตินึงมันเหมือนมันเป็นมันจะไม่ใช่แบบว่า enjoy กับความสดของของแซลมอนแล้วอ่ะ มันมา enjoy กับรสชาติที่มันเป็นอีกแบบนึงแต่มันก็อร่อยนะก็จริงๆถ้าจะสั่งมาเป็นจานตรงกลางเงี้ยก็ว่าก็ก็น่าสั่งเราชิมไอ้นี่เลยนะเทมปุระเทมปุระเนี้ยดูแบบเขาทอดมาแบบเป็นแป้งกรอบถี่ๆอ่ะดูไม่ค่อยอมน้ำมันเท่าไหร่ เป็นเมนูธรรมดาธรรมดาเมนูกุ้งเทมปุระธรรมดา ความพิเศษของเมนูนี้ก็คือเขาไม่ได้ห่อแป้งที่ตัวกุ้งมาจนเยอะเกินไปอ่ะมันจะมีเนื้อกุ้งอยู่มันค่อนข้างสมดุลดีระหว่างเนื้อแป้งกับตัวกุ้งเราก็รู้สึกว่าเวลากัดเข้าไปเราได้ทานทั้งทั้งแป้งทั้งกุ้งไปด้วยกันไม่ใช่กัดไปเจอแต่แป้ง แนะนำให้สั่งสำหรับคนที่ชอบกุ้งทอดโดยรวมของร้านนี้ก็รู้สึกชอบเพราะว่ามันของเขามีคุณภาพเราก็รู้สึกได้ก็ถ้ามาช่วงโปรโมชั่นนี่ก็คุ้มมากแต่ถ้าไม่ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็ใครที่มีกำลังทรัพย์ก็มาลองชิมดูน่าจะไม่ผิดหวังนะ ก้าวว่านะก้าวว่าเขาน่าจะจัดโปรอะไรอีกแหละก็คอยติดตาม Facebook ของเขาชื่อว่า Sushi Hiro Thailand ลองเข้าไป follow เขาดูอาจจะได้โปรดีๆมาอีกก็ได้งั้นเดี๋ยวก้าวก็จะไปจัดให้หมดก่อนที่ director จะรู้ตัวแล้วพบกันใหม่ร้านหน้าว่าเราจะไปชิมอะไรกันอีกบ๊ายบาย เสร็จยัง อิ่มแล้วสิริรวมราคาทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาท ราคาก็พอๆกับที่ไปกินเฮโรคุเวลาที่เราจัดเต็ม แต่อันนี้นี่ก็อาจจะไม่ได้หูอิ่มทะลัก แต่ว่ามันก็อิ่มอะแล้วมันก็ได้ของพรีเมียม ประทับใจไหมก็ถือว่าประทับใจนะ ถ้ามีโปรอีกก็จะมาอีก <laughs> โอเคกำลังกลับแล้วล่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็มาลองชิมดูนะ เขามีสองสาขาอย่างที่บอก director มีอะไรจะพูดไหมมา
โอเคครับ พูดได้คำเดียวครับว่าแซลมอนมันชิ้นใหญ่มากครับ ข้าวที่อยู่ในแซลมอนน่ะมันปรุงรสด้วยนะ หวานอ่อนๆมีรสเปรี้ยวนิดๆผมว่ามันกินแล้วมันแบบเข้ากับแซลมอนแล้วพอผสมรวมกันใช่ไหมมันมันมาก
มาพูดนอกร้านด้วย
ก็ผมไม่ได้สิทธิ์พูดในร้านนะผมถ่ายวิดีโออยู่อะ
ถ่ายแบบโย่โย่ทั้งสองคนเลยมา
หนึ่งสอง
เย่
หนึ่งสองสาม